จะเริ่มจากเมื่อหลายปีที่แล้วที่เขาบอกว่าให้มาเป็นกรรมการกิ๊กดู๋เพราะรายการกิ๊กดู๋ดังมาก นี่ก็เลยไปตัดชุดก่อนไปตัดชุดแล้วก็เป็นชุดแบบว่าสวยๆปรากฏว่า เขาก็ติดใจแล้วเขาบอกว่าอยากให้มาเป็นกรรมการอีกแต่ด้วยความที่เราอ่ะขึ้นหลังเสือแล้วไงเราลงไม่ได้เราก็เลยคุยกับ costume ว่าเอางี้ในเมื่อเรามา way นี้แล้วเนี่ย คอนเซปต์ในการแต่งตัวของเราก็คือให้หลุดมาจาก magazine คือ ของแบบนี้อาจจะใส่เดินถนนไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ่ายขึ้นปกหนังสือหรือภาพนิ่งอะไรเงี้ยแต่ให้มันมาอยู่ในรายการก็จะเป็นคอนเซปต์การแต่งตัวค่ะ แล้วแต่อารมณ์ของ costume ว่าคืนนั้นเมามากเมาน้อยมีเวลาทำงานมากน้อยแค่ไหน บางที costume เที่ยวเยอะจัดก็มาแค่ครึ่งบนอะไรอย่างเงี้ยป่าก็จะแซวว่าเออเราจ่ายค่าเช่าชุดไม่ครบหรอ
ข้างบนข้างบนไม่ใช่บ้าจางบ้าจางอยู่ข้างล่าง
แล้วซาลาเปาอ่ะซาลาเปา
เอามีปลายชุดด้วย
ซาลาเปาลูกใหญ่
ซาลาเปาลูกใหญ่เอาทำมือดิทำมือดิซาลาเปาลูกใหญ่
ไม่ใช่ ซาลาเปาลูกใหญ่
เคยจะลอง soft ๆว่าเอ้ยแต่งตัวเป็นคนปกติดูไหมปรากฏว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยกรรมการทุกคนทักทีมงานทัก ป่ากิ๊กทักพี่ดูทักว่าเป็นอะไรอ่ะวันนี้ทำไมเบารู้สึกไม่มั่นใจก็เลยเอาล่ะเราคงลงหลังเสือไม่ได้แล้วจริงๆก็เลยมีอะไรก็ใส่มาไม่มีถูกไม่มีผิด
Check this out.
ทำไมคุณหอม คุณดูไม่ค่อย
ไม่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ชนะก็หาผัวเป็นกรรมการได้นะคะ ก็ตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเป็นคอนเซปต์หมาพุดเดิ้ลหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ costume บอกฉันอยากให้เธอเป็นคริสติน่าอากิเลล่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ก็คือจะแบบว่าออกแบบเซ็กซี่พังๆนิดๆ fierce fierce ดูแบบ แสนซนร้ายๆค่ะเขาอยากให้แบบเทปนี้มันเป็นอย่างนี้ ก็เวลาไปเจอคนข้างนอกเนี่ยนะคะคนพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าเยอะมากว่าแบบ เคยเห็นในกิ๊กดู๋ที่แต่งตัวประหลาดๆอ่ะบางทีคนก็ไม่เข้าใจแฟชั่นบางคนก็แบบชอบหอมก็เลยอยากให้ติดตามแฟชั่นหอมในรายการกิ๊กดู๋มันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในกิ๊กดู๋แล้วอะนอกจากมาฟังเงาเสียงแล้วต้องมาฟังอีหอม มันจะแต่งตัวชุดอะไรวันนี้ อย่าลืมดูนะคะติดตามหอมค่ะ